ซึ่งเอ่ออะไรนะ อ๋อไอ้ โอ้ยนาย ไอเรือเรือเรือเอาแบบเรือมา
เอาใครอ่ะแล้วใครเป็นคนสร้างเรือเนี้ย
เรือเนี้ยเดี๋ยวบอกว่าใครสร้างเอามาดูโมเดลกันก่อน มาดูโมเดลก่อน นี่เรือที่เราจะสามารถพาทุกคนเนี่ยไปยังดาวดวงนู้นได้ มันเหมือนเรือสำเภานะ มันเรือสำเภาแต่รู้ไหมว่าใครสร้าง รู้ป่ะ
ใครคะ
ใครสร้างอ่ะ ฮะ ด็อกเตอร์สร้าง
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้งั้น
เขาเขาหัวเราะในมุกที่เราไม่ตลกเลย มันหมายความว่าเข้าใจกันหรือเปล่า
เขา เขาเขาดูก็รู้ว่าสังขารเอาไม่รอด
เฮ้ยก็ช่วยช่วยกัน
เรือลำนี้เหรอแล้วจะขึ้นกันหมดยังไงอ่ะ
มันนี่เป็นแค่โมเดล
อ๋อนี่โมเดล
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปให้อ่าด็อกเตอร์เนี่ยเอาเอาเรือจริงมาดีกว่า
เรือจริง
โทรศัพท์โทรศัพท์ ร้อนเหรอ อะไร หัวเราะอะไร ก็ไม่ได้เล่นอะไรเลยหัวเราะแล้วว่า มามาเคลียร์กันหน่อย หัวเราะทำไม หัวเราะทำไมอ่ะ
ตอนฟังเมื่อกี้ กำลังคิดอยู่ว่าพี่จะเล่นอะไร
ว่า อ่า
แล้วไม่ใช่ไม่ได้เล่น ก็แค่ด็อกเตอร์ก็เลย
เฮ้ยถ้างั้นจับทางถูกแล้ว
เล่นอะไรที่มันไม่ขำ
เออ
เล่นอะไรมั่วๆเล่นอะไรไม่ได้
เออ เละเละอ่ะเละเละช่วยๆอ่ะ
เล่นอะไรอะไร ช่วยเลยอ่ะ
เออ
เอ้ยเอามาทำอะไรต่อ อะไรเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ
โทรศัพท์ไงเรียกด็อกเตอร์เอาเรือมา
นี่ นี่มันอะไรนะ
โทรศัพท์
เอ้าไม่ใช่ไมโครเวฟเหรอ
ไม่ขำไม่ขำไม่ขำ
โทรเรียกด็อกเตอร์สิ
ขอเรียกด็อกเตอร์ค่ะ
เฮ้ย ขอโทษจะโทรไปดาวอังคารเลยครับเบอร์ เออพอได้ไหมพอได้ไหม ไม่เป็นไร เออ ท่านดรเหรอช่วยเอาไอไอเรือที่สร้างสำเร็จมาให้ท่านประธานาธิบดีดูหน่อยครับ
ชื่อเรืออะไร
โนวา
โนอาไอ้บ้าโนวา แม่งซ้อมกันมาไม่มีตรงสักอย่างหนึ่ง
โน โนโนวา
โนวามันเป็นมอไซค์เออ
โนอา โนอา
โนอาเรือโนอา
หรือโนอานะถ้าไม่ไม่เอาโนวานะ โนอาโนอา เอารวมกันเลยเอาเอารวมกันเลยเหรอท่าน เอารวมกันเลยเหรอ
เออ
โนอา อย่าโนอานะโนอานะโอเคนะเอามาเลยมาเลย
พบกับท่านด็อกเตอร์และเรือโนอา
มาเลย
เออ อาคอมานี่แล้ว
เอาละ ถึงแล้วใช่ไหม ถ้าถึงแล้วเราขออาบน้ำก่อนแล้วกันนะ เออแถวนี้มันร้อนเหลือเกิน
เออ
ท่านด็อกเตอร์
ฮะ เราชื่อด็อกเตอร์อาโน
ด็อกเตอร์เอา
เป็นเป็นคนที่ทำเรือโนอาห์นี่แหละ
ทำที่ไหนครับท่าน
อยู่แถวพระรามเก้า
เออ เออ
เสร็จแล้วใช่ไหม เอาละ
เราจอดตรงนี้ก่อนนะ
ดี